نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ การที่เรา มีลูก ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาเป็นของขวัญ เป็นริสกีที่ประเสริฐแก่ชีวิตของเราเนี่ย หน้าที่ของเราก็คือ มีอามานะห์ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ลูกๆของเรา ท่านนบีบอกเอาไว้นะว่าลูกๆของเราเนี่ย จะเติบโตขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นคนอย่างไรเนี่ยฟาอาบาวาฮู อยู่ที่พ่อและก็แม่ อยู่ที่พ่อและก็แม่นะพี่น้อง พ่อและแม่นี่แหละ ที่ลูก จะเติบโตขึ้นมาแล้ว มีนิสัยอย่างไรมีความเชื่ออย่างไรมีการปฏิบัติตนอย่างไร อัลลอฮ์ให้ท่านรอซูลมาบอกว่าอยู่ที่พ่อและแม่ฟาอาบาวาฮูยูฮาวิดานิฮี เอายูนัสซิรอนิฮีเอายูมัจญิซานิฮีพ่อและแม่เนี่ย สามารถที่จะทำให้ลูกของเขาเนี่ยเป็นยะฮูดีก็ได้เป็นนัสรอนีก็ได้เป็นพวกมายูซีพวกบูชาไฟก็ได้ แปลว่าทิศทางของลูกในอนาคต ที่ลูกจะอยู่กับศาสนาอิสลามเคร่งครัดหรือไม่ณวันนี้อยู่ที่พ่อและก็แม่ ลูกๆจะ อยู่ในลักษณะที่เป็นคนดีของอัลลอฮ์หรือไม่ อยู่ที่พ่อและก็แม่ เรามีหน้าที่นะพี่น้องที่จะต้องเลี้ยงลูกเนี่ยให้เป็นคนดี เอาใจใส่ลูกนะให้เป็นคนดี ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเนี่ยพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์จะเรียนจบสูงก็ได้ไม่จบสูงก็ได้ ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์เขาจะเก่งหรือไม่เก่งเขาจะซื่อบื้อหรือว่าอาจจะเฉลียวฉลาดไม่มีปัญหาถ้าเขาเป็นคนดีของอัลลอฮ์เสียแล้ว ถ้าเก่งมากๆแล้วเรียนจบสูงๆแล้วไม่เป็นคนดีของอัลลอฮ์ ไม่มีศาสนาของอัลลอฮ์คนคนนี้อันตรายมากที่สุดต่อสังคม เพราะด้วยความเก่งกับความเฉลียวฉลาดแต่หัวใจขาดศาสนามันโกง มันโกงมันอาธรรมมันมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับอาธรรมต่อคนในสังคมอย่างมากมาย ในวงสังคมเขาจึงพูดว่ายิ่งเก่งมากเนี่ยยิ่งโกงมากถ้าคนคนนี้ไม่มีคุณธรรมแล้วก็ยิ่งเก่งยิ่งโกง เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะอย่าเลี้ยงลูกให้เก่งโดยไม่มีศาสนาอย่าหล่อหลอมให้ลูกเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไปเรียนติวคณิตติววิทย์ติวฟิสิกส์ ให้เขาเก่งเก่งเก่งขึ้นมาแล้วศาสนาในหัวใจของลูกเราไม่เคยสนใจเลยนั่นแหละเป็นพ่อแม่ที่เลวมาก เป็นพ่อแม่ที่เลวมากพี่น้องครับตรงนี้พูดแล้วเนี่ยบอกตรงๆว่า หลายต่อหลายคนเนี่ยเอาใจใส่เหลือเกินเสาร์อาทิตย์ลูกต้องไปติวนะเดี๋ยวจะเอนทรานซ์เข้าไม่ได้ในคณะนู้นคณะนี้ลูกต้องเก่งนะลูกต้องอยู่กับคนเก่งๆนะ พาเพื่อนๆมาที่บ้านมาติวหนังสือกันนะแต่ไม่เคยสนใจลูกไม่คุมฮิญาบไม่เป็นไรลูกไม่ละหมาดไม่เป็นไรลูกไม่เอาศาสนาไม่เป็นไรขอให้เก่งนี่คือพ่อแม่ที่เลวที่สุดพี่น้อง เลวมากที่เลี้ยงลูกให้เก่ง ให้กล้าแต่ไม่มีศาสนา เราเนี่ยต้องเลี้ยงนะ เลี้ยงลูกให้ดีให้ดีแปลว่าเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ เก่งแล้วก็กล้ามาทีหลัง แต่สังคมปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงลูกเขาเอาสองอย่างเก่งแล้วก็กล้าเก่งด้วยแล้วก็กล้าทำโอ้โหเขาเอาแค่นั้นแหละไอ้ส่วนดีหรือไม่ดีจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาเขาไม่ค่อยสนใจกัน หน้าที่ของเรากลับมาดูหน่อยพี่น้องกลับมาดูว่าลูกที่อัลลอฮ์ได้ประทานมาเป็นริสกีอันประเสริฐแก่เราเนี่ย เรามีอามานะห์ในการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ใหญ่ที่สุดคือตรงนี้ เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ลูกจะเรียนในโรงเรียนสามัญเนี่ยระดับไหนหรือ ระดับที่เป็นอะไรอะ top 10เป็นระดับที่เป็นที่รู้จักของคนในสังคมโอ้โหโรงเรียนดีมาก จะเรียนในโรงเรียนนั่นก็ได้นอกโรงเรียนนั่นก็ได้เรียนที่ไหนก็ได้ แต่ลูกของเราต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ ต้องทำตรงนี้ให้สำเร็จ ลูก เรียนระดับประถมเอาละก็พอจะละหมาดอยู่บ้างพออยู่ในสายตาเราพอไปอยู่ในระดับมัธยมละบาดเหลือน้อยบางทีวันเหลือเวลาเดียวพอไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยปั๊บไม่เคยเลยที่จะละหมาดทั้งวันศุกร์ทั้งฟัรดู5เวลาไม่เคยละหมาดเลยถ้าเรายังส่งลูกแบบนี้เรียนอีกเป็นพ่อแม่ที่เลวมาก เพราะยิ่งเรียนยิ่งห่างศาสนายิ่งเรียนยิ่งหันหลังให้ศาสนาของอัลลอฮ์ส่งลูกแบบนี้เป็นการส่งที่ฮาราม เป็นการส่งลูกเรียนที่ฮาราม เพราะรู้แล้วว่าลูกเรียนสูงขึ้นแล้วห่างศาสนาพ่อแม่ยังสนับสนุนพ่อแม่ยังส่งเรียน พี่น้องครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องหันมาเอาใจใส่ลูกๆของเราให้มากๆตั้งใจเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์นี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องคิดใคร่ครวญหล่อหลอมให้ได้วางแผนให้ได้ตีกรอบให้ได้ว่าชีวิตของเราต้องเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ จนเนี่ยก็เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ได้ ไม่มีทรัพย์สินในการที่จะอะไรแหละเป็นแปะเจี๊ยให้ลูกเรียนในโรงเรียนดีๆไม่สำคัญตรงนั้นน่ะ ลูกจะเรียนที่ไหนก็ได้แต่ลูกถ้าเป็นคนดีของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยพี่น้องสบายใจความรู้เนี่ยเก่งไปทำไมถ้าเก่งแล้วต้องไปโกง เก่งไปทำไมถ้าเก่งแล้วต้องไปอาธรรมคนอื่นเพราะไอ้คนที่เก่งโดยไม่มีศาสนาเนี่ยเก่งมากเท่าไหร่โกงมากเท่านั้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราปัจจุบันเพราะคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงลูกเนี่ยให้ลูกเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณธรรมความดีให้ลูกห่างศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอมันเรียนเก่งขึ้นเก่งขึ้นไม่ว่าจะเก่งคอมพิวเตอร์เก่งวิศวะหรือเก่งอะไรก็ตามแต่มัน จะหาช่องทางในการที่จะกอบโกย พอกอบโกยมาแล้วมันไม่บริจาคเลยไม่รู้จักที่จะเสียสละเพราะเขาไม่มีศาสนาของอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจอันตรายมากคนแบบนี้นะ พวกเราเนี่ยเลี้ยงโจรเข้าไปสู่สังคม พวกเราเลี้ยงคนเลวป้อนเข้าสู่สังคมใช่หรือไม่ใช่พี่น้อง พวกเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เราเลี้ยงคนเลวในครอบครัวแล้วก็ผลักดันเข้าไปสู่ในสังคมเราเลี้ยงคนที่ไม่รู้จักศาสนาแล้วก็ผลักดันให้เขาไปอยู่ในสังคมเมื่อไอ้คนเหล่านี้เนี่ยไปอยู่ในสังคมแล้วสังคมจะมีวันเจริญขึ้นมาได้ไหมพี่น้อง ไม่มีทางจำไว้นะเก่งมากมันโกงมากถ้าหัวใจไม่มีศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมนึกถึง คุณแม่คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่ยากจน สามีตาย ลูกยังเล็กอยู่นะสามีตายก็ต้องเผชิญกับ วิถีชีวิตที่ยากลำบากมาก แต่คุณแม่คนนี้เนี่ยพี่น้องครับ ต้องการอย่างเดียวคือลูกต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ลูกต้องเป็นอับดุลซอลิฮุน ลูกต้องเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ยากจน ขอเผชิญความยากลำบาก เผชิญกับชะตาชีวิตที่มัน ตกยากแสนเข็ญ ซึ่งในที่สุดแล้ว ด้วยความพยายามของนางกับด้วยการที่นางเอาใจใส่ให้ลูกเป็นคนดีนะแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอบรับ นั่นก็คือคุณแม่ของท่านอิหม่ามชาฟีอี รอฮิมะฮุลลอฮ์ คุณแม่ของอิหม่ามชาฟีอีนะพี่น้องสังเกตดูนะประวัติศาสตร์ของท่านสุดยอด ลูกตั้งเล็กอยู่เลยเนี่ยอายุไม่กี่ขวบเนี่ย ก่อนซุโบฮ์เนี่ยลูก ถูกปลุกลุกขึ้นมาแล้ว อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวมาแล้วก็ ก่อนที่จะได้เวลาละหมาดซุโบฮ์นะแม่เนี่ยจับมือลูกแล้วก็จูงไปที่มัสยิด จูงไปที่มัสยิดมัสยิดฮารอม จูงไปแล้วแล้วก็ไปขอร้องอิหมัมบอกช่วยดูแลด้วย ให้เขาได้ละหมาด นะครับไปส่งลูกแล้วก็เพื่อว่าหลังจากละหมาดซุโบฮ์แล้วลูกก็จะได้นั่งอ่านกุรอาน แม่ละหมาดแล้วแม่ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ลูกลูกก็ได้อ่านกุรอานกับคนที่รับผิดชอบ กับครูบาอาจารย์ที่นั่น เป็นอย่างนี้ทุกวันพาลูกไปที่มัสยิด วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลาเนี่ยจูงลูกไปที่มัสยิดขอดุอา ระหว่างเดินไปมัสยิดก็ขอดุอาไปด้วย จนกระทั่งบางครั้งเนี่ยลูกเนี่ยยากจน ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาสอน นะครูบาอาจารย์เนี่ยสอน ลูกๆของคนที่มีซะกาตให้ <coughs> สมัยนู้นก็มีแบบนี้นะ พ่อแม่ที่มีซะกาตแล้วก็เอามาให้ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะสนใจลูกๆเขาเป็นพิเศษ ส่วนคุณแม่ของอิหม่ามชาฟีอีไม่มีอะไรไปให้ครูบาอาจารย์เลย ครูก็ไม่ค่อยสนใจ อิหม่ามชาฟีอีตอนนี้ยังเด็กก็มาฟ้องแม่ว่าครูเนี่ยไม่สนใจเลย แม่ก็นั่งคิด เอาอย่างนี้นะลูกนะ ลูกเวลาครูเขาสอนเด็กคนอื่นนะหนูไปนั่งข้างหลังครูเนี่ย ไปนั่งข้างหลังครูแล้วก็ฟังดูซิว่าครูเนี่ยเขาสอนอะไรแก่เด็กคนอื่น หนูก็จะได้ความรู้จากอะไรจากเด็กทุกคนที่ครูเขาสอนเนี่ยหนูไปนั่งข้างหลังครู ถึงขั้นนั้นเลยนะหล่อหลอมให้ลูกว่ายังไงก็ตามแต่พยายามไปฟังไปจดจำจากครูบาอาจารย์ที่สอนเรื่องศาสนา อัลลอฮ์พี่น้อง จนกระทั่ง ย้ายมาอยู่ นะครับมาอยู่มักกะฮ์แล้วก็จนกระทั่งส่งลูกไปที่มะดีนะห์ แล้วก็เดินทางหาความรู้ในที่สุดอัลลอฮฺอักบัร เป็นบุคคลที่ทั่วโลกในรู้จัก ในวงของศาสนาแล้วมีใครบ้างไม่รู้จักท่านอิหม่ามชาฟีอีเป็นเด็กกำพร้าเป็นเด็กยากจนแต่แม่ เอาใจใส่ให้ลูกเป็นคนดีของอัลลอฮ์ จะได้เรียนสูงหรือไม่ได้เรียนสูง นะครับ ลูกของเราต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ ลูกของเราจะจบแพทย์ก็ได้ไม่จบแพทย์ก็ได้ลูกของเราจะเป็นวิศวะไม่เป็นวิศวะก็ได้ แต่ลูกที่ไม่เป็นไม่ได้คือบ่าวของอัลลอฮ์ลูกต้องเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอับดุลซอลิฮุน ท่านนบีเองมีตัวอย่างเยอะ ในการที่จะได้สนใจเอาใจใส่ลูกๆหลานๆมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีเดิน <coughs> จูงท่านฮัสซันเนี่ยไป จูงไปตามทางแล้วก็รู้อ้อมันมีอินทผลัมตกอยู่เม็ดหนึ่ง ท่านนบีรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเป็นอินทผลัมซอดกอ นะครับ อินทผลัมเม็ดหนึ่งที่เป็นอินทผลัมซอดกอหล่นอยู่ระหว่างทาง ท่านนบีจูงท่านฮัสซันไปแล้วฮัสซันยังเล็กอยู่นะพอเห็นอินทผลัมก็วิ่งเลยพี่น้องวิ่งหยิบอินทผลัมก็ใส่ปากเลย พอหยิบใส่ปากปั๊บท่านนบีเห็น ถ้าจะปล่อยเนี่ย โอ้เด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรท่านนบีก็ปล่อยได้แต่ด้วยความเอาใจใส่ของท่านนบีผู้ใหญ่รู้แล้วผู้ใหญ่ผิดเด็กมันไม่ผิดหรอก ท่านนบีก็บอก คายออกคายออกเอาออกแล้วนบีก็ล้วงแล้วก็เอาออก พอเอาออกแล้วท่านนบีก็บอกว่าอามาอาลิมตา อันนาลานะกุลุสซอดกอ นี่ลูก จำไว้นะ หมายถึงหลานเนี่ยนะท่านฮัสซันเนี่ยจำไว้นะพวกเราเหล่าบรรดาเครือญาติของท่านนบีนะพวกเราจะไม่กินซอดกอสอนเดี๋ยวนั้นเลย ท่านฮัสซันยังพูดไม่ได้เดี๋ยวซ้ำไปสอนเดี๋ยวนั้นบอกเดี๋ยวนั้นนี่คือการเอาใจใส่ นี่คือการแสดงแบบที่ดีนะให้ลูกได้เห็น เพราะฉะนั้นพี่น้องต่อไปนี้เนี่ยพี่น้องต้องพยายามเอาใจใส่ลูกให้มากนะ มีกี่มากน้อยแล้วเนี่ยแต่ละวันโทรศัพท์มาถามอาจารย์ลูกนะมันไม่ดีเลยศาสนาเขาก็รู้ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหมดปัญญา ส่งเขาเรียนศาสนาส่งอะไรผมก็บอกว่าหล่อหลอมลูกให้รู้จักศาสนาของอัลลอฮ์มาตั้งแต่ตอนต้นหรือเปล่า นะโตะนะโตะหล่อหลอมลูกให้รู้ศาสนาของอัลลอฮ์กะหล่อหลอมลูกให้รู้ศาสนาตั้งแต่ต้นหรือเปล่าก็อึ้งไป ถ้าหล่อหลอมลูกตั้งแต่ต้นนะเป็นไปไม่ได้ที่ลูกโตขึ้นมาแล้วจะเฉยไปในทางที่เป็นอบายมุข เป็นไปไม่ได้ ขอให้มีตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูกพี่น้อง กินข้าวกินให้หมดชาม คำพูดพูดดีๆกับลูก อย่าไปแสดงอากัปกิริยาอะไรอะไรที่มันไม่ดีกับลูกนี่คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา อย่าลืมนะหล่อหลอมให้ลูกเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าปล่อยปละละเลยพวกเขาตั้งใจนะขอดุอาต่ออัลลอฮฺ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยาอัลลอฮฺ ขอพระองค์ได้โปรดให้ลูกของข้าพระองค์นั้นเป็นคนดีของพระองค์ด้วยเถิดเป็นบ่าวที่ซอแลด้วยเถิด และเราก็พยายามนะทุกอย่างที่จะทำให้ลูกของเราใกล้ชิดศาสนาของอัลลอฮ์โดยเฉพาะยามปิดเทอมภาคฤดูร้อนส่งลูกไปอยู่กับเพื่อนๆที่เขามีศาสนาที่เขามีพี่เลี้ยงที่จะสอนศาสนาให้แก่ลูกๆของเรา หล่อหลอมเถอะครับพี่น้องตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีอย่าตั้งใจให้ลูกต้องจบ ป.โทต้องจบป.เอกหรือต้องจบป.ตรีแล้วก็จะต้องได้อย่างนั้นอย่างนั้นมีงานทำที่ดีอย่าไปตั้งใจเลี้ยงลูกแบบนั้น ถ้าตั้งใจเลี้ยงลูกเพื่อดุนยาอย่างเดียวเนี่ยพี่น้อง อินนาลิลละ ความพินาศความล้มเหลวความอัปยศจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราและในที่สุดลูกของเราก็จะไปต่อยอดในความชั่ว เพราะเราเลี้ยงเข้ามาให้เป็นคนที่ห่างศาสนาคนห่างศาสนาเนี่ยเป็นคนชั่วหมดแหละพี่น้องและที่สุดเขาก็จะไปโกงกินโดย ตังของเราแหละที่ส่งเสริมให้เขาไปถึงจุดที่เขาสามารถที่จะไปโกงกินได้ยิ่งเก่งยิ่งโกงถ้าไม่มีศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.